สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระดีๆนะครับ ทุกคุณ ไม่แพ้นะครับ เป็นพระภาคใต้นะครับ รูปหล่อนะครับรูปหล่อเหมือน หลวงพ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับวาจาสิทธิ์นะครับ ปี03นะครับรูปหล่อปี03นะครับ เทพเจ้าแดนใต้นะครับ เป็นพระดีๆพุทธคุณไม่แพ้ภาคอื่นนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดโชคลาภ ไป แล้วนะครับ ชีวิตจะรุ่งเรืองนะครับ ไม่อับจนนะครับ พระดีๆนะครับพุทธคุณ ครับบอกไปแล้วนะครับ เป็นพระหล่อ รูปเหมือนนะปี03นะครับ พระภาคใต้เป็นพระนิยมเหมือนกันนะครับ แต่หายากนะครับ ดูเนื้อนะครับ ครับที่เบายังอยู่นะครับ ครับ ท่านวาจาสิทธิ์นะครับ เนื้ออย่างนี้นะครับ ดูเหมือนจะว่าจะเก่านะครับ ไม่มีที่อื่นนะครับ พระเกจิดังนะครับ เส้นสาย เหมือนยักษ์คมชัดนะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระ ต้องมีหลุมมีบ่อมี ขี้กระเบ้านะครับ กันนะครับ ในการหล่อนะครับ คนเขาจะเล่นหากันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ น่าจะคา หลักแสนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้นะครับสภาพสวย ครับ หาดูได้ยากนะครับ ภาพสวยมากนะครับ ครับ การตะไบแต่งนะครับ ตะไบหยาบนะครับเบอร์เดียวนะครับ ความเก่านะครับ เราจะไม่ชี้ตำหนิหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราดูแค่ความเก่านะครับ ความเก่าของเนื้อพระนะครับธรรมชาติของเนื้อพระ หรือทั้งตึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามได้ที่ช่องช้างเผือก Official นะครับ ช่อง TikTok ช้างเผือกนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ